ต้องบอกเลยว่ากลายเป็นนักเตะที่เนื้อหอมจัดเลยสำหรับเจมส์แมดดิสันนะครับ แบบนี้อาร์เซนอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลจะว่ายังไงครับเลสเตอร์ซิตี้ตั้งราคาขายเจมส์แมดดิสันที่ 40 ล้านปอนด์ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้มาตามกันหน่อยครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจากเดอะแอตแลนติกเลยนะครับ รายงานบอกว่าเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยตั้งค่าตัวของเจมส์แมดดิสันไว้ที่ราวๆ 40 ล้านปอนด์ท่ามกลางความสนใจจากอาร์เซนอลแล้วก็นิวคาสเซิลยูไนเต็ดด้วย เลสเตอร์เนี่ยเพิ่งประกาศแยกทางกับนักเตะชุดใหญ่ไป 7 คนครับ ซึ่งจะไม่ต่อสัญญาแทนฉบับปัจจุบันที่จะหมดแล้วในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หลังพวกเขาต้องตกไปเล่นในแชมเปี้ยนชิพฤดูกาลหน้า ขณะที่แข้งตัวยืมอย่างเตเต้เองก็จะถูกส่งตัวกลับไปให้กับชัคตาร์โดเนตนะครับ และยังมีนักเตะบางคนที่อาจจะลาถิ่น King Power Stadium ก็ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ส่วนทางของเจมส์แมดดิสันเองครับถือว่าเป็นหนึ่งในสมบัติชิ้นสำคัญที่สุดของเลสเตอร์เลยก็ว่าได้ครับแต่คาดกันว่าเขาจะย้ายออกจากทีมในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ โดยเขายังเหลือสัญญากับเลสเตอร์อีกเพียงแค่ฤดูกาลเดียวเท่านั้น ไม่ว่าจะเป็นอาร์เซนอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลเองครับต่างก็มีข่าวว่าหมายตาเจมส์แมดดิสันอยู่ และดูเหมือนว่าเลสเตอร์เองก็พร้อมที่จะขายเขาออกไปในช่วงซัมเมอร์นี้ ก่อนจะเสียแบบฟรีๆในปีหน้านะครับ รายงานล่าสุดบอกเลยว่าเลสเตอร์เนี่ยตั้งค่าตัวของเจมส์แมดดิสันไว้ราวๆ 40 ล้านปอนด์แต่พวกเขาก็หวังจะให้เกิดการประมูลแข่งกันเพื่อทำให้เงินจากดีลนี้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอาร์เซนอลรวมไปถึงนิวคาสเซิลเนี่ยต่างก็ตีตั๋วไปเล่น UCL ได้ในฤดูกาลหน้าสำเร็จนะซึ่งเป็นรายการที่เจมส์แมดดิสันเนี่ยไม่เคยลงเล่นมาก่อนเลย ทั้งนี้ต้องบอกว่าเจมส์แมดดิสันครับลงเล่นให้กับเลสเตอร์ไปแล้ว 203 นัดในช่วง 5 ปีที่ผ่านมา โดยเขายิงไป 55 ประตูและแอสซิสต์ไป 41 ครั้งนะครับถือว่าต้องมาตามแล้วแหละ ว่าสุดท้ายจะไปลงเอยกับทีมไหนสำหรับเจมส์แมดดิสันนะครับโอ้โห ยาวๆไปเลยครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของเจมส์แมดดิสันก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม